อย่าทำสิ่งนี้ถ้าคุณคิดที่จะเล่นหวย อย่างแรกนะคะ การที่คุณซื้อทุกสำนักเป็นไปไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักเจ้าพ่อ สำนักเจ้าแม่ สำนักเจ้าปู่ สำนักเจ้าย่า สำนักเจ้านาย สำนักเจ้านาง สำนักเสาไฟ สำนักแม่น้ำ สำนักลำคลอง สำนักเต่าเฒ่า สำนักเต่าสาว สำนักนกกระเรียน สำนักนกกระยาง สำนักบูตึง เราไม่ควรซื้อทุกสำนักนะคะ อย่างที่สองคือการซื้อตามแรงยุ อาทิเช่น
คุณพี่คนสวยคะ อีน้องคนงาม งามขนาด สาวคนแพง พี่แพงแพง ไอ้คุณนายคนรวย เหมาหมดแผงเลยบ่จ๊ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกครั้งต้องมีสติก่อนตัดสินใจในทุกๆเรื่องนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ